ขอเริ่มต้นเกมวันนี้ด้วยสลิมหอกนี้ไม่มีพลาดพามพามพาม แบบ
เฮ้ยสายเข้าอีกแล้ว
เริ่มเกมก็สายเข้าซะแล้ว ให้สังคมโซเชียลประนามพวกมึง <laughs> แค่เริ่มเกมก็ โทรศัพท์เข้ากันซะแล้ว
ขอแดงได้ปะ
เดี๋ยวแต่ กูจะให้โซเชียลถล่มพวกมึง อ้าวกูโดนละ
เดี๋ยวต้องไปช่วยแล้วช่วยป่าหน่อย
ไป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 
กูช่วยตัวเองก็ได้
เดี๋ยวเราไปมาเดี๋ยวเราแป๊บอีกจุด
เฮ้ยจานไปกับผมเลยจานไม่ช่วยเทลหรอก เห็นไหมเนี่ยมันดึงอย่างเงี้ยดึงทั้งวัน
ได้สวย
จริงด้วย
เอ้ยมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมยื่นเข้า มุมเลย
มาเลยมาเลย มาแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้ววะ
แล้วมาอีกแล้ว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
มาอีกแล้วเดี๋ยว
เออเอาแม่งดิมึง
เอาพี่เอก ไปไปไปป่ามาป่ามา
ปีละปีละ
เอาดิเอาดิเอามันก่อน5 วิไปดิอู้หู
อุ้ย เจ็บบอล
ไป
สู้สู้สู้มีหน้าก็มีหน้าเออไม่เอาแล้วคลิปปงคลิปไปอย่าบินใกล้มันมันดูดเลือดเออ ไม่เอาแล้วคลิปป่า เริ่มเกมมาก็ยังเดือดเลยเอาบนก่อนบนก่อน5 วิไปแล้ว5 วิ5 วิไปดิโอ้โหเอาให้หมดนี่แน่นี่แน่
มาอย่าง
นี่แน่แข็งเหรอน้องจัดไปสองศพ
ไปตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สองอย่างแข็งขัน
นี่ยิงซ้ายขวาสลับกันมาดีมาเจอสองแรงแข็งขันเข้าไปร้องดิ ไอ้ตุ้มสลับบนหน่อยตุ้ม ไอ้บวกไหวเหรอ ถอยก่อนดีกว่ามั้ง โอ้เยอะเลยโอ้โดนดึงโดนดึงตาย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  ไม่ถอยก่อนวะ
ช่วยกันคนสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
แตกวะ
แต่
ไม่ทันไอ้เหี้ย จานปล่อยเลยจาน ไม่ทันหรอก3 ตัว ให้เขาไปเถอะ มาดิมา3 ตัวเทวมา หลบตัวก่อน เดี๋ยวให้มันเดินมาใกล้ๆก่อนจานโอ้โหวิ่งกันรีบไปเกิน เอาดิ ไหนก็ดึงละ
ช่วยพี่
เออซอยฟรีสลิมซอยฟรี
นะเป็นราคา
เทมันมาแล้วสับหลอกไปหน่อยดิโดดป่า ว้ากเพนมาโอ้ตายโง่ มันเร็วซะเหลือเกิน เอมิลี่ว่าไง2-1ยังไงสิ เฮ้ย คีร่าเข้าได้นะ เฮ้ยโอ้โห skill creep สบายแล้ว ไม่ตายด้วย สวยเก็บ3ดี ไอ้มาแงก้าไปมาแงก้าไป
ป้อมล่างให้ก่อนนะป้อมล่างให้
หอก5 วิไปแล้วหอก5 วิ โอ้โห ปิ่มเลยปิ่ม เดี๋ยวขอฟาร์มฟ้าแป๊บหนึ่ง
ไม่ถึงแล้วนะเมื่อกี้ นิดนึงโดน
เดี๋ยวบนเอาครับเดี๋ยวบนเอารอเลย เฮ้ยเดี๋ยวให้วีล่าจุบก่อนก็ได้จัน มาวีล่ามา
ผมเข้ากัน
เติมได้โอ้ยแม่กลับเลยเหรอ่ะ
ไม่กลับแล้วสู
ได้ไม่อยู่ตัวเดียว
่ โอ้หวานเจี๊ยบมากงมากลับอะไรไม่กลับแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหของดี มังกร
โอ้มันแข็งเหลือเกินว่ะ
ไม่แข็งไม่แข็ง
มันแข็งตาย
เอาเลยเอาเลย
เอาอยู่เนี่ย
หายแล้ว
ระวังนะล่างล่างมีเพจล่างมีเพจ
เอาคนก่อนเอาคนก่อนนะเอาคนก่อนนะ
ที่กลางเข้าที่เข้า
เดียวแม่อีกทีเดียวไม่ตาย
ป้อมป้อมป้อมแกะป้อมต่อเลย แกะป้อมแล้วต่อ
เป็นลงก็ได้ระวังชุมชน
ข้างล่างมันตีป้อมอ่ะ
เฮ้ยตอน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยข้างล่างใครตายวะนะ
ป้อมล่างครับป้อมล่างล่างแตก
ไอ้ใครกันป้อมล่างทัน5 วิผมไปแล้วเต็มหน้า
เมื่อกี้ผมก็จะตามไปผมโดนไป ผมก็เลยกลับไปด้วย
ตะกี้เหมือนมีคนอยู่ป้อมล่างไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่ผมกันไม่อยู่ไง
อ๋อ
ตายก่อนแม่ง
ว่าอยู่รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ป้อมล่าง
ปิดมันไม่พอไอ้เกม ปิดเดี๋ยว
ระวังนะครับระวังนะไม่ไหวนะ
มาแล้วมาแล้วสลิมมาแล้ว ไม่เอาเหรอ
ไปดิ
ออกฟ้าก็ได้แววฟ้า เฮ้ยมันมาว่ะ
ได้พี่เยอะเลยเยอะเลยพี่
ไม่ได้กินผมหรอกไอ้น้องเฮ้ยเพนว่ะ จุบหน่อยได้ปะเออจุบหน่อยได้ปะเออก็มาดิวะ
เดี๋ยวไม่เสียจ๋า
แต่
ได้เปล่า
มาดิวะอยู่ล่างสองเอาล่างก่อนดิโอ้โหเอาดาบเอาเด็กเอามันก่อน
มีจุบอีกสี่วิพี่
บัก พอจานพรกลับไม่ได้มาเอาดาร์กนะไม่ได้มาเอาดาร์กนะกลางอ่ะ
ดัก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  มาเป็นที่เอาจุดต่อหน่อย
คุณให้
เอาล่างไหมเอาล่างไหมกินมาเลยพี่
ไปดิ
ก่อนต่อได้ไหม
มึงดันบนดิตูมึงดันบนดิ
ได้แล้ว
อยู่บนนะอยู่บนสองอยู่บนสอง
เออมึงยืนค้ำบนไว้บวกบนไอ้ขวาบวกขวาบวก
ตาม จุบแล้วจุบแล้วพี่ เอาตายถึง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 ตาย
ถึงตายถึงตายป้อมก่อนถึงตายถึง
นะพี่เด็กเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนคุมมา
เพนได้ตุมดันตุม
สองให้แข่งขันสองให้แข่งขัน
ระวังเพนนะระวังเพนหลบเพนดีๆนะ
ไม่มีตาเฮ้ยสองให้แข่งขันกลางได้อีกกลางได้อีกมีจบเลย
กลางก็ได้ กลางก็ได้ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ ศัตรูเกิดแล้วนะศัตรูเกิดแล้วนะ
บนอีกไหมบนอีกไหม
ไอ้เหี้ยโดนล็อก โอ้โหโดนเพนโดดอีกโอ้โหแตก
มาเลยนะพี่ ไม่ไปทีเดียว
เออ ยิงบวกให้เทลยิงฟรีเออบวกให้เทลยิงฟรี
พี่
ไอ้เหี้ยยิงฟรีกับมิ่งเกียร์
สปอร์ตพี่สปอร์ต
เอามันดิ ใครวะหน้าโอ้โห โอ้โหเทลยิงฟรีทั้งวันเลย ว่าห้าศพ
ปีสปอร์ต
เรียบร้อยเฮียป้อมตี เหลือสองคนยังไงสองคนกลับไหมอ้าวเรียบร้อยโดนดึง
มันรู้ฟูเลยไหมพี่
คืออะไรวะลิเวอร์พูล
ลูกผม
โอ้โหเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลย เยี่ยน่าดันเลนก่อนนะดีกว่า เออ
เรียบร้อย
ดันเลนก่อนดีกว่า
ไม่เหลือไอ้ตู
ไป เอาหงก่อนโอ้หงแข็งมากหงแข็งมาก โอ้โหตายไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ไป บนเลย
ได้เลย
บวกได้บวกได้เต็มหน้าเลย
ลา
โอ้ยเหี้ยพิษสัตว์ นี่ไงมีหน้าเหรอ มีหน้าเหรอ โอ้เพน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 สู้ไปดิฮู้ มาจบจบจบ โอ้ให้ติจะเอาโอ้โหไม่ไหว แตกเลยจ้า หอกมันแรงซะเหลือเกินตอนนี้ ดูจนจบแล้วหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปรอชมกันเลย